อยากลองว่ะ
ได้
ผมอยากลองเหลือเกิน
Destroyed a tower.
ยกสาม
Double kill.
ลองดูครับ ลองโรเลออนดู เนี่ยครับ ผมลองในเกมแรกไงโรเลออน ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกัน
โดดบ่อยแท้เฮ้ยใจเย็น <laughs> โดนเปิดเฉยเลย
ไม่เป็นไร ให้มันได้ไป
ไม่เป็นไรลิเลียมันล้านโหดอยู่ละ
เออ มันลาก
มันน่าจะลากออกนะ
เลน ไม่ carry เราถึงมาวะ
ไม่
แป๊บนึงนะถ้าไป carry มาถึงมาเวทเอาวะเนี่ย อีหยังวะ แทนที่จะคุมเอานก จะ
อุ้ย
หายแล้ว
โอ้ยเอ้ยลืมไปว่าแม่งทำมิ่งกด
ไปแล้วเจอกัน
First blood.
เหี้ยหลังงัดไม่โดนด้วยสัตว์แม่งเดินหลบ
You have defeated an enemy.
ไอเทมฟาร์มปรับใหม่ลงบางตัวไปฟาร์ม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เขาต้องเอาพันนี้ไปนะถ้าจะซื้อไอเทมป่าได้อะ
Dragon and Slayer have appeared.
เอานี่เหรอเนี่ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
<laughs> ว่าแล้วแตกชัวร์ คาเฟ่อยู่คนเดียวนะข้างบนอ่ะ เอ้ยมาอยู่อ้าวไปอ้าอยู่
An enemy has been defeated.
ไม่
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An ally has been
มากัน
ตาย
defeated.
จะมากันเยอะเกิน
ปล่อย
Double kill.
ตรงกลางมันอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันมากันแบบ ไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห
เยี่ย
มันฟิกไส้ผมเลยเอ้ยสวยอยู่
Enemy has been defeated.
เป็นแพทเก่านี่
แต่คาเฟ่3-0แล้วนะ
ก่อน ไอ้ทำไง แม่งได้หมดแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยตายเนี่ย
เรีย
Dragon has been defeated.
นั่นแหละ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Slayer has been defeated.
มีใครมาปะเฮียไปเลยไม่มาอีกแล้วไอ้สัตว์ทำมิ่งล่างไม่ใช่หรอเฮ้ย มาอยู่สี่แต่มันสี่คนนะ
Enemy onslaught. You have defeated an enemy.
โอ้โห
Enemy double kill.
แต่เจ้าคาเฟ่มันหลุดโลกไปแล้วว่ะ แรงจัดเลย
พยายาม
โอ้ย damage ยัง <laughs> damage ยังอ่อนดอยเมื่อกี้คือไอ้เจ้าลิเลียมันต้องเจ็บแบบเจ็บหนักมากแล้วอะ นี่ก็มาทุก wave
An ally has been defeated. Enemy legendary. Shut down. Our Slayer Lane Tower is under attack. Double kill. An enemy has been defeated.
โอ้ยฉันจะเป็นแพทกอดนะทุกบอกเลยระเบิดตุ๊บตามตุ๊บตาม
ไปแพทก่อนแม่งตายหมดละ
เออจะไม่ตายหมดอ่ะไอ้เจ้า damage เอยดูดเลือดเอยคือแม่งมีทุกอย่างอ่ะ <laughs> พอมา patch ใหม่ได้แบบโอ้
Is under attack.
ปวดจะปวด
เอ้า ไม่สลิงอะ เอ้า อุตส่าห์ล่อให้มันมีคลิปเฉย ผมรู้ว่าจะสลิง
เจ้าคาเฟ่ออก
ตาย
พี่หมีมาดึกจังเออครับ ถ้าแม่งเกือบไม่ได้มาแล้วดึกขนาดนี้
เออได้อยู่แม่งยังขึ้นเดบีดิ
Our Slayer Lane Tower is
มาอยู่มอส
attack.
โอเคโดนบุกอ่ะไหวปะ ไม่ไหว
damage เราต่ำมากเลยวะ
An ally has been defeated.
ไม่แล้วทีมเราไม่มาด้วย เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย อะไรวะน้าเฮียโคตรมั่ว
เพื่อน
An ally has been defeated.
ไอ้เจ้าอะไรวะเนี่ยอะไรของอ้อยวะเนี่ย
เอ๊ะตัวมั่วเลย
An enemy has been defeated.
จะ 0-3 แล้วอ้อย
Your tower has been destroyed.
อ้อยดู
แต่ตัวอยู่เนาะ
ตัดเลือดไปแล้วตัดเลือดไปแล้ว
ตัวเยอะ
ได้อยู่มา
เนี่ยมีตัดเลือดไหวอยู่
Your tower has been destroyed.
damage มันช้ามากครับแล้วก็ไม่มีดูดเลือดแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
ดิ damage ยังช้าเลยอะเคลียร์รถยังยากเลยอะ
I will make darkness the only absolute. I will make the world surrender. There is no stopping me.
แต่ยังไงก็ต้องออกกับคนนี้นะไม่ออกกับคนนี้
Dark Slayer has been defeated.
นี่หนักกว่าเดิมอีก
Surrender to me,
มาเลย
fragile soul.
ผมมา2-1ได้อยู่ปะ
An enemy has been defeated.
<laughs> super combo
<laughs>
I have you in the palm of my hand.
The enemy Dark Slayer has been summoned. Your tower has been destroyed.
damage ต่ำครับต่ำมากตอนนี้ หรือว่าจะต้องเปลี่ยนสายไปเป็นสาย
น่าจะมังกร
skill 2แล้วก็กระโดดยัดเข้าไปรัวๆวะอาจจะได้ก็ได้นะ
ต้องสายถูถ้าจะเล่น
เออ
ต้องถูเท่านั้น 4-5 เนี่ย
The age of black magic.
ยก2
Enemy Dragon has been defeated.
ต้องถอย ไม่สวยมอส
I love this overwhelming power.
An ally has been defeated. Our base tower is under attack.
Surrender to me, fragile soul.
เฟียตาย
I have you in the palm of my hand. Your sorrow is delightful.
เฮ้ยอ้อยลุยแล้วเชี่ย ฟัก
โดนนะ
งัดไม่โดน
มันไม่โดนเหรอเวนอมออกโอเค
ไม่ไอ้นี่มอไม่โดนมองัดไม่โดน
My magic, it whispers to me. Surrender to me,
โอ้ยอึดอัดว่ะตอนนี้เย้ย
An enemy has been defeated.
สู้ๆทุกคนรีเลือดก่อนจะตายแล้ว
You have defeated an enemy.
เยน่าจะมาปะไม่เยน่า ตาย
Your team has destroyed a tower.
Nice assist.
Shut down. An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ ตายสี่
Double kill. Ace.
เอ้าตายห้าได้ไงวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
กำลังไปช่วย
ไม่น่าเอ็นนะ
Your team has destroyed a tower.
มีโอกาสเมตาลมใช้พันนิดหรอผมว่าไม่น่ามีนะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
แทงป้อมให้สุดไหนตีป้อม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Your sorrow is delightful. Surrender to me. The age of black magic is here.
Dark Slayer has been defeated.
ถอยถอยถอย
Team has destroyed a tower.
เฮียอ้อยไปดูอีกแล้วอ้อยดูเลือดมึงด้วยเฮียเพื่อนทำอื่นก็ได้
แต่ว่าเล่นได้ไหมมัน คีย์หลักคือ3ชิ้นน่ะ3ชิ้นถึงเก่งอะครับไม่งั้นก็ไม่เก่ง อาโกนี่นี่คือแบบจำเป็นมากในการเล่น ก็ยังเป็น มันเก่งแต่ว่าไม่ได้โกงอะครับอะตีความง่ายๆของ ดูดิ ยกไม่เข้าเลยเห็นปะ คือไม่งั้นมันต้องมีครึ่งหลอดแล้วอะ คือผมของมาแบบเยอะมากเลยนะเนี่ยแล้วดูดเลือดก็ไม่มีครับ เหนื่อยกว่าเดิมอีกเยอะเลย อุ้ย
Shut down.
Dark Slayer
ไม่หลุดมาคนเดียว
An enemy has been defeated.
ที่เหลือโดนหมด
An enemy has been defeated.
ยก3
Double kill.
ไอ้สามคนนี้สามคนเดิมเลยนะที่โดนหุบอ่ะ โดนหุบสามเต็มโดนยกสามต่อ
One kill. Your team has destroyed a tower.
แล้วเว็บโป้เขามาแปะควยอะไรเยอะแยะนี่ซัด
Your team has destroyed a tower.
แบนไม่รู้แบนไงได้ไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
มันเน้นเข้าไปคุกวงในมากกว่าครับโรเลออนตอนนี้ไม่งั้นมันกากเกิน
ถ้ากูวงในอ่ะดูดเลือดแรงขึ้น
อืม ใช่ใช่แต่ว่าคือมันเอาจริงมันเข้าวงในทุกครั้งมันก็อันตรายอยู่ไงมันไม่ใช่ตัวที่เข้าคุกวงในได้รัวๆมันต้องมีของมันต้องมี
อันตรายอยู่
orb มันต้องมีอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับมันถึงจะเข้าได้ไม่งั้นมันก็เหนื่อยอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้โอ้โห damage 40เปอร์ว่ะ ไหนใครบอก damage กาก
ใช้อย่างนั้นเหรอ ต้องไปถูไง
ผม damage 40 เปอร์เลยนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ เพื่อนเราไม่ค่อยเอาเท่าไหร่เลยเนี่ยงัดมาเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวจะ damage 40 เปอร์ damage 40เปอร์แต่ว่า คะแนน3.5 ออก Boomstick ดีไหมอย่าเลยครับ อย่าทำให้มันยากกว่านี้เลยครับจริงอากอนี่แหละครับดีแล้ว โรเลออนโรเลออนยังไงก็อากอนี่
สามสยามไทยบายมอสเองครับ
มันเก่งถามว่าเก่งไหมผมว่า ไม่ใช่ตัวที่สามารถ first pick ได้ กลายเป็นว่าโรเลออนตอนนี้ต้นเกมไม่ได้เก่งนะครับ ต้นเกมไม่ได้เก่งขนาดนั้นถ้าเจอตัว burst หนักๆอ่ะ กลายเป็นว่ามันต้องกลายมันต้องไปเล่นช่วงกลางถึง late game แทนมันจะเป็นคล้ายๆตัวที่แบบ คล้ายๆคล้ายๆตัวอย่างพวกลิเลียพวกอะไรพวกเนี้ยที่เก่งกลางถึง late game อะครับมันจะเป็นใน way นั้นแทน ดูดเลือดน้อยอาจจะต้อง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ขึ้น off ถ้าเจอตัว poke หนักๆอาจจะต้องขึ้น off มาช่วยในช่วงต้นเกมด้วย อันนี้เป็นโนริออนนะใน patch ใหม่นะครับ เหนื่อยเหนื่อยต้นเกมถือว่าเหนื่อยจริงอย่างเกมเมื่อกี้ ปกติแล้วคุกวงในได้แต่ตอนนี้แบบ ช็อตช้าหรืออะไรอ่ะมัน burst หรือว่ามันต่อ damage ค่อนข้างช้าเลยครับคาถาดูดเลือดเหรอเรียเบซิ่งเหรอเรียเบซิ่งไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง
ทีม ของคุณเป็นฝ่าย
item slot ของโรเลออนมัน fix ไว้แล้วอ่ะ มัน fix ไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องเป็น Agony ครับ Agony ชิ้นหนึ่งแน่ๆ Agony ตัดเลือดอ่ะคุ้มสุดแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
แล้วมันก็ต้องเป็น item แบบ defensive แล้วอ่ะเพราะว่าสองชิ้นมันพอ damage สำหรับการ kite ตัวบางๆแล้วนะครับ แต่ถามว่ายากไหม
นอนก่อนนะจานไม่เข้าเอ้ย
เรีย Blessing ผมว่าไม่เชียร์นะไม่เชียร์ไม่เชียร์เรีย
เกินจะนอนเฉย
Blessing ครับไม่เชียร์เลย ถ้าจะออกเรีย Blessing ไปออกไกอาดีกว่าครับ ได้เลือดเหมือนกันดูดเลือด ได้ต้านเวทด้วยเวลาโดนตอดเวลาโดนโดดเวลาโดดเข้าไปในไฟก็เดือดด้วย mage ต้นเกมใช่ใช่มันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ mage ต้นเกมแล้วอ่ะมันไม่ได้เก่งต้นเกมอ่ะมันไปเก่งกลางเกมถึง late game แทน damage เบามากครับskill สองใส่ทีมแล้วลากบอลน่ะกากมาก damage หายไปเกินครึ่งอ่ะ